สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หลังจากนั้นไม่นานที่บ้านของตงเอ๋อพลังงานภายในร่างกายของข้าก็ถูกกระตุ้นอาจารย์ของข้าเผาเศษเสี้ยวสุดท้ายของความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อช่วยข้า และตอนนี้เองเขาก็จากไปตลอดกาลอย่างไรก็ตามเขาเป็นคนที่สร้างจิตวิญญาณที่พวกท่านเห็นและเขาเป็นคนที่แสดงให้ข้าเห็นถึงวิธีทำคาถาสัญญานั้นด้วยจิตวิญญาณของข้ามิฉะนั้นข้าจะคิดค้นและประดิษฐ์ทั้งหมดนี้ด้วยตัวเองได้อย่างไร เป่ยเป่ยมีรูปลักษณ์ที่เปิดเผยบนใบหน้าของเขา นั่นคือเรื่องราวลึกลับเบื้องหลังทุกสิ่งไม่น่าแปลกใจเลยที่ข้ารู้สึกราวกับว่าเจ้ามีความลับที่ลึกลับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเจ้าหมายความว่าอย่างไรเมื่อเจ้าพูดว่านี่คือสิ่งที่อาจารย์ของเจ้าทิ้งไว้ให้เจ้าหัวอยู่ห้าวตอบว่าเขาบอกว่ามีมิติเวลาพิเศษมากมายในโลกนี้มิติเวลาพิเศษทุกอันเป็นเหมือนโลกใบหนึ่งของมันเองและมิติเวลาพิเศษนั้นก็ใช้กาลเวลาเดียวกับเราในบางอันในขณะที่บางอันไม่เป็นเช่นนั้น อาจารย์ใช้ความสามารถอันทรงพลังของเขาเองเพื่อสร้างมิติเวลาพิเศษที่เป็นโลกที่ค่อนข้างเล็กซึ่งเขาเรียกว่าโลกลึกลับก่อนหน้านี้ข้าใช้กุญแจมิติที่เขาทิ้งไว้ให้เพื่อเข้าสู่โลกลึกลับที่เขาสร้างนั่นไม่ใช่การพรางตัว เพราะข้าออกจากโลกนี้ไปโดยสิ้นเชิงนอกจากนี้ยังหมายความว่าข้าสามารถซ่อนตัวอยู่ในโลกลึกลับของเขาได้ทุกเมื่อที่ตกอยู่ในอันตรายและข้าอาจจะพาบางคนเข้าไปในนั้นได้ โลกนั้นเป็นโลกที่แคบและเรียบง่ายแต่ก็ปลอดภัยมาก นี่เป็นครั้งแรกที่หวังตงเอ๋อและเป่ยเป่ยได้ยินเรื่องเช่นนี้และพวกเขาประหลาดใจเกินจะวัดได้พวกเขาเกือบจะพบว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะยอมรับว่ามีบางสิ่งที่ลึกลับและแปลกประหลาดในโลกนี้ที่มียานพาหนะพิเศษลำอื่นอยู่จริงและผู้คนสามารถเข้าสู่ยานพาหนะพิเศษเหล่านั้นได้โดยใช้วิธีการบางอย่าง หวังตงเอ๋อถามด้วยความสงสัยอยู่เฮ้าหมายความว่าพี่ใหญ่และข้าสามารถเข้าไปในยานพาหนะพิเศษที่เจ้าพูดถึงได้หรือไม่ หัวอยู่ห้าวพยักหน้าและกล่าวว่า แต่พวกเจ้าต้องเตรียมจิตใจ โลกลึกลับที่อาจารย์ของข้าสร้างขึ้นมีกฎเกณฑ์ของตัวเองและเขาอ้างว่ามันเป็นโลกลึกลับที่สมบูรณ์แบบที่สุดชิ้นหนึ่งสิ่งที่อยู่ภายในคือจิตวิญญาณของอาจารย์ของข้า และพวกเขาได้รับการหล่อเลี้ยงจากภายในเป็นเวลาหลายพันปี ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหนและมีกี่ตัว โลกลึกลับนั้นมืดมนและน่าขนลุกมากและไม่ถือว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนตกลงพาข้าไปดูข้างในหน่อยหวังตงเอ๋อกระตือรือร้นที่จะทดลอง หัวอยู่ห้าวรู้ว่าเขาจะต้องพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าเขามีความสามารถในการป้องกันตัวเองได้ถ้าเขาต้องการโน้มน้าวให้พวกเขาอนุญาตเขาพยักหน้าและพูดว่ายืนข้างข้าข้าจะพาไป หวังตงเอ๋อและเปยเปยยืนขึ้นข้างรถเข็นของเขา หัวอยู่เห้ายกมือขึ้นและเริ่มเรียกรูปหกเหลี่ยมสีเทาอีกครั้งเมื่อพวกเขาอยู่ใกล้เขามากพอแล้วทั้งเปยเปยและหวังตงเอ๋อก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่เยือกเย็นและน่ากลัวที่ทำให้ผมของพวกเขาตั้งขึ้น เมื่อหัวอยู่เห้าปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สามของเขามันเป็นรัศมีที่เต็มไปด้วยความเงียบมรณะ ความรู้สึกของเปยเปยนั้นลึกซึ้งที่สุดในขณะที่เขาโต้ตอบอย่างใกล้ชิดกับกลิ่นอายแห่งความตายและความมืดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาคิดในใจว่าความสามารถของน้องชายของเขานั้นจริงๆแล้วคล้ายกับความสามารถของวิญญาจารย์ชั่วร้ายรูปหกเหลี่ยมที่หัวอยู่เห้าเรียกมาในครั้งนี้นั้นใหญ่กว่าครั้งก่อนมากแสงสีเทาระเบิดออกมาในขณะที่รูปหกเหลี่ยมขนาดมหึมา ค่อยๆตกลงสู่พื้นทั้งสามถูกห่อหุ้มอย่างสมบูรณ์เมื่อแสงสีเทาเข้มข้นขึ้นอีกครั้ง แสงสีเทาวูบวาบและหายวับไปในอากาศหวังตงเอ๋อและเปยเปยรู้สึกถึงคลื่นของอาการวิงเวียนศีรษะที่รุนแรงและทุกสิ่งรอบตัวพวกเขาดูเหมือนจะบิดเบี้ยวราวกับว่ามันกำลังจะแตกสลาย ในขณะนี้สายลมเย็นเยือกมาจากหัวอยู่เห้าและปกป้องพวกเขาแยกพวกเขาออกจากความรู้สึกเจ็บปวดนี้ กระบวนการนี้ใช้เวลาไม่นานทันใดนั้นพวกเขาก็รู้สึกว่าร่างกายของพวกเขาผ่อนคลายเมื่อมาถึงอีกโลกหนึ่ง หวังตงเอ๋อและเปยเปยฟื้นความรู้สึกและเห็นว่าพวกเขาได้รับการปกป้องโดยเส้นริ้วสีเทาที่มาจากร่างกายของหัวอยู่เห้า หัวอยู่เห้าขับไล่อากาศสีเทาและลมหนาวพัดเข้ามาหาพวกเขา หวังตงเอ๋อตัวสั่นจากความหนาวเย็นและหลังจากนั้นเธอก็มองไปรอบๆโลกรอบตัวเธอนี่เป็นเพียงครั้งที่สองที่หัวอยู่เห้ามาในโลกลึกลับนี้และเขาก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกับหวังตงเอ๋อและเปยเปยในโลกนี้มีแสงที่สลัวมีดวงอาทิตย์ที่ดูแปลกตาลอยอยู่บนท้องฟ้าเบื้องบนมันเป็นสีดำไปทั้งตัว และส่องด้วยแสงสีม่วงที่ร้ายกาจใช่มันเป็นแสงสีม่วงแสงสีม่วงนี้ไม่แรงนักและเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงมืดและสลัวในมิติเวลาพิเศษที่เป็นโลกลึกลับนี้ ภูมิประเทศไม่เรียบและไม่มีพืชแม้แต่ต้นเดียวที่สามารถมองเห็นได้แม้ว่าพวกเขาจะจ้องมองไปไกล พื้นดินเป็นสีดำและดูเหมือนถูกทาด้วยหมึกสีดำขณะที่รัศมีที่เย็นเยือกพุ่งมาจากทุกทิศทุกทาง มีเนินเขาอยู่ข้างหน้าพวกเขาและไม่มีอะไรอื่นที่สามารถมองเห็นได้เกินกว่านั้น มีประตูบานใหญ่อยู่ข้างหลังพวกเขาดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้ามาทางประตูนี้นี่นี่คืออีกโลกหนึ่งจริงๆเหรอหวังตงเอ๋อถามด้วยความประหลาดใจ หัวอยู่เฮาตอบว่าตามที่อาจารย์ของข้าบอกนี่ไม่ใช่โลกเหตุผลก็เพราะว่าที่นี่มีดินอยู่บ้างแต่ไม่มีท้องฟ้าโลกของเราเป็นดาวเคราะห์และมีห่วงโซ่ชีวภาพที่สมบูรณ์เราจะเข้าสู่โลกที่ไร้ขอบเขตตราบเท่าที่เราก้าวขึ้นไปบนท้องฟ้าแต่มิติเวลาพิเศษที่เป็นโลกลึกลับนี้ห่างไกลจากโลกของเราสถานที่แห่งนี้มีเพียงสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วเท่านั้นยิ่งกว่านั้นโลกนี้มีขอบเขตของมันและขอบเขตของมันถูกกำหนดโดยความมืดและความว่างเปล่า สิ่งมีชีวิตใดๆในโลกนี้จะถูกความมืดและความว่างเปล่ากลืนกินหากพวกเขาก้าวเข้ามาข้าสามารถพาเรามาที่นี่ด้วยกุญแจมิติที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ข้าและนั่นหมายถึงประตูบานใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเราเราสามารถกลับสู่โลกของเราผ่านประตูนี้เท่านั้น เป่ยเป่ยถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ใช้กุญแจมิตินี้ หัวอยู่เฮาตอบโดยไม่ลังเลว่าพวกเขาจะเข้าสู่โลกของเรา โลกลึกลับที่อาจารย์ของข้าสร้างขึ้นนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้สะดวกสำหรับเขาในการอัญเชิญสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วข้าจะใช้วิธีการอื่นในการอธิบายแล้วพวกเจ้าจะรู้ว่าอาจารย์ของข้าแข็งแกร่งแค่ไหนตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ ชื่อเต็มของอาจารย์ของข้าคือกฎแห่งกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เทพจอมเวทมรณะ เหตุผลของเขาในการสร้างโลกลึกลับนี้คือการทดสอบสาขาหนึ่งของเวทมนต์ตามภาษาที่เราพูดในทวีปต้นหลัวเขาต้องการค้นคว้าทักษะด้านจิตวิญญาณเขาสร้างสถานที่นี้ขึ้นเพื่อที่เขาจะได้ทำให้เวทมนต์ของเขาสมบูรณ์หลังจากการบำรุงเลี้ยงเป็นเวลาหลายพันปีมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ตายที่ทรงพลังนับไม่ถ้วนในโลกนี้เป่ยเป่ยและหวังตงเอ๋อไม่เข้าใจจริงๆเมื่อหัวอยู่เฮาพูดถึงเวทมนต์แต่ก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นเมื่อหัวอยู่เฮาพูดถึงทักษะจิตวิญญาณ คนเดียวสามารถสร้างโลกทั้งใบได้แม้ว่าจะเป็นมิติเวลาพิเศษที่เป็นโลกลึกลับที่ไม่สมบูรณ์แต่ความสามารถนี้ก็น่ากลัวพอสมควรพลังเวทมนต์และเวทมนต์ของเขาช่างน่ากลัวขนาดไหน หวาอยู่เฮาจ้องไปที่ใบหน้าที่น่ากลัวของพวกเขาและดวงตาของเขาไหลด้วยท่าทางครุ่นคิด ไม่ต้องกลัวหน้าตรงเอ๋อพี่ใหญ่เวทมนต์นี้มีพลังและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อฝึกฝนในระดับที่อาจารย์ของข้าเป็นเขาเป็นกึ่งเทพและจอมเวทมนต์ในระดับนั้นก็มีพลังมากจนแทบไม่น่าเชื่ออย่างไรก็ตามอาจารย์ของข้าบอกว่าไม่ว่าจอมเวทมนต์จะแข็งแกร่งแค่ไหนพวกเขาก็ต้องใช้พลังงานชีวิตของตัวเองเพื่อฝึกฝนเวทมนต์อาจารย์ของข้าใช้พิธีกรรมเวทมนต์พิเศษบางอย่างเพื่อเปลี่ยนตัวเองให้เป็นครึ่งมนุษย์และครึ่งอมนุษย์แต่ร่างกายของเขาก็ค่อยๆเสื่อมถอยและเหี่ยวเฉาลงหลังจากใช้คาถาที่มีพลังพิเศษบางอย่างเขาบอกข้าว่าความสามารถที่เขามอบให้ข้าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสามารถของเขาเท่านั้นหวังตงเอ๋อกล่าวว่าเราเดินไปอีกหน่อยเพื่อมองไปรอบๆได้ไหมอยู่เฮาแน่นอนเราทำได้แต่เราต้องระวังเราสามารถพบสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีวันตายได้ตลอดเวลาในสถานที่แห่งนี้ เขาผลักรถเข็นของตัวเองขณะพูดเขาหันหน้าไปทางบานประตูใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเขาและสวดมนต์อะไรบางอย่างภายใต้ลมหายใจของเขาก่อนที่ประตูบานใหญ่จะเปลี่ยนเป็นเหลวสีเทาและเข้าไปในฝ่ามือของเขา อย่าขยับห่างจากข้าเกินกว่ายี่สิบเก้าเพราะข้าสามารถดูแลพวกเจ้าได้ในช่วงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับตงเอ๋อเพราะความสามารถประเภทแสงของเจ้าจะอ่อนแอลงอย่างมากในสถานที่นี้เนื่องจากธาตุของแสงไม่มีอยู่ในโลกลึกลับนี้ หวังตงเอ๋อตกตะลึงชั่วขณะและรีบปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธออันที่จริงเมื่อวงแหวนวิญญาณของเธอลอยขึ้นทีละวงจากเท้าของเขาปีกของเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายของเธอที่ยื่นออกมาจากหลังของเธอกลายเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดยิ่งกว่านั้นพวกมันสลัวและไม่มีแสงและจุดสีทองที่ควรจะอยู่บนพื้นผิวของพวกมันก็กลายเป็นลวดลายสีเหลืองอ่อน หวังตงเอ๋อรู้สึกได้ชัดเจนว่าพลังวิญญาณของเธอกำลังถูกใช้ไปในอัตราที่มากขึ้นแบบทวีคูณหลังจากที่เธอปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เธอทำได้เพียงอาศัยพลังวิญญาณของเธอเองเพื่อใช้ทักษะวิญญาณของเธอและเธอไม่สามารถดึงพลังจากธาตุของแสงในอากาศมาใช้ได้หากไม่มีธาตุของแสงเธอก็ไม่มีทางที่จะสร้างสิ่งที่เธอใช้ไปใหม่ได้ นั่นมันเหลือเชื่อมากมันเป็นความจริง เปยเปยปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาเช่นกันแต่สถานการณ์ของเขาดีกว่าสถานการณ์ของหวังตงเอ๋อมากวงแหวนวิญญาณหกวงเกิดขึ้นจากพื้นดินเมื่อสายฟ้าไหลเวียนรอบตัวเขาเกศมังกรเล็กกระทัดรัดคลุมแขนขวาของเขาและเริ่มกระจายไปทั่วร่างกายของเขา เปยเปยกล่าวว่าสถานที่นี้ข้าไม่รู้สึกแตกต่างไปจากโลกของเราเลย ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคืออากาศดูเหมือนจะสั่นสะท้าน ราวกับว่าถูกสายฟ้าของข้ากระตุ้น หัวอยู่เฮาพยักหน้าและตอบว่า นั่นเป็นเรื่องปกติมาก จากมุมมองของธาตุแสงและสายฟ้าโดยทั่วไปแล้ว จะเป็นการตอบโต้สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีวันตายได้ดี สถานที่นี้ไม่มีธาตุแสงใดๆ ดังนั้น สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีวันตายเหล่านั้น จะมีพลังเหนือธรรมชาติ แต่ทว่าไม่มีข้อจำกัดใดๆเกี่ยวกับความสามารถประเภทแสงดังนั้น ท่านจะยอมจำนนต่อพวกอสูรในที่นี้ที่ใหญ่ หัวอยู่เฮาส่งสัญญาณให้หวังตงเอ๋อผลักรถเข็นของเขาต่อไปในขณะที่เขาพูด พวกเขารีบขึ้นเนินใกล้ๆ โลกลึกลับนี้มีพื้นราบเรียบมาก พูดให้ถูกคือ สถานที่แห่งนี้ดูไม่เหมือนกับโลกจริงเลย เนื่องจากไม่มีต้นไม้เลย พวกเขาเห็นบางอย่างที่ทำให้ขนลุกทันที เมื่อไปถึงยอดเนินเขา เมื่อข้ามเนินเขานี้ โครงกระดูกสีขาวจำนวนมหาศาล หันศีรษะได้แทบจะพร้อมกัน ดวงตาของพวกเขาเปล่งประกายด้วยไฟจิตวิญญาณสีแดงสด และมีอย่างน้อยหลายร้อยตัว หัวโครงกระดูกตะคุบไปรอบๆ พร้อมๆกัน และไฟแห่งจิตวิญญาณก็เต้นรำไปมา ในเบ้าตาที่ว่างเปล่า เปลวไฟส่องแสงจางๆในอากาศ ช่างเป็นภาพที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่ง หวังตงเอ๋อหายใจไม่ออกด้วยความตกใจ ฝูงโครงกระดูกหยุดนิ่ง คู่หนึ่งก่อนที่จะพุ่งเข้าหาทั้งสาม หัวอยู่ห้าวกล่าวว่า สิ่งมีชีวิตและการหายใจ เป็นสิ่งที่น่าดึงดูดมากสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีวันตาย พวกมันจะสามารถวิวัฒนาการได้ในปริมาณที่เหลือเชื่อ หากพวกมันสามารถกินเนื้อและเลือดของเราได้ สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีวันตาย สามารถไปถึงจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารได้ ด้วยการวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ความทรงจำที่อาจารย์ของข้าทิ้งไว้ให้ข้า บอกข้าว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ตาย สิบสาม ชนิด ในสถานที่นี้โครงกระดูกปกติเหล่านี้เป็นโครงกระดูกที่อ่อนแอที่สุด ให้ข้าทดสอบความแข็งแกร่งของพวกมัน เปยเปยก้าวไปข้างหน้า และปกป้องหัวอยู่ห้าวและหวังตงเอ๋อไว้ข้างหลังเขา เปยเปยรักษาบาดแผลบนเตียงของเขามาเป็นเวลานาน แล้วเขาก็รู้สึกคันไม้คันมือขึ้นมาพอดีจากการกระทำ เขายังไม่ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ แต่เขาฟื้นกำลังกลับมา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขารู้สึกประหม่าอย่างมาก เมื่อเผชิญหน้ากับโครงกระดูกเหล่านี้ โครงกระดูกเจ็ดหรือแปดตัว มาถึงที่พวกเขาอย่างรวดเร็ว ร่างกายของพวกมันเป็นอาวุธ และโครงกระดูกตัวหนึ่งที่ยื่นออกมาข้างหน้า ก็เอื้อมมือออกมาด้วยกรงเล็บโครงกระดูก ฟาดไปที่หน้าอกของเปยเปย ข้อต่อของโครงกระดูกแตกและกระทบกัน ขณะที่พวกมันพุ่งไปข้างหน้า หวังตงเอ๋อไม่ได้อ่อนแอกว่าเป่ยเป่ยมากนัก แต่ใบหน้าของเธอก็ซีดอย่างน่ากลัวเมื่อมองดู ผู้หญิงคนไหนที่ไม่กลัวโครงกระดูก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เนื่องจากพวกเขาอยู่ในที่มืด และความแข็งแกร่งของเธอถูกยับยั้งและอ่อนแอ หัวอยู่ห้าวยิ้มและพูดว่า ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวล อย่าลืมว่าอาจารย์ของข้าทิ้งที่นี่ไว้ให้ข้า ข้าเป็นเผด็จการของโลกลึกลับแห่งนี้ เสียงกระดูกแตก เป่ยเป่ยเหวี่ยงแขนขวาของเขา และฟาดแขนของโครงกระดูกที่อยู่ข้างหน้าเขาเป็นชิ้นๆ เขาก้าวเลี่ยง และคว้าโครงกระดูกนี้ และเหวี่ยงโครงกระดูกนี้ด้วยมือขวาไปปะทะกับอีกสองตัวที่เข้ามา วงแหวนวิญญาณวงแรกของเป่ยเป่ยสว่างขึ้นในเวลาต่อมา และกรงเล็บมังกรสายฟ้าของเขาก็ฟาดฟันและทำลายโครงกระดูกอีกสองตัว เมื่อโครงกระดูกเหล่านี้ถูกเป่าจนแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไฟฝ่ายวิญญาณที่เวียนวนอยู่ในหัวของมันก็ไม่ดับ แต่กลับบินขึ้นไปในอากาศและไปไกล อย่างไรก็ตามมีข้อยกเว้นบางประการ โครงกระดูกทั้งสองที่ถูกทำลายโดยกรงเล็บมังกรสายฟ้าของเปยเปยได้ดับไฟแห่งจิตวิญญาณ เมื่อพวกเขาลอยขึ้นไปในอากาศสายฟ้าเกิดขึ้นจากพลังงาน บวกพลังระหว่างสวรรค์กับโลก และสายฟ้าก็สร้างความเสียหายอย่างมากต่อจิตวิญญาณ ไฟจิตวิญญาณของโครงกระดูกเหล่านี้ไม่รุนแรงนัก หัวอยู่เห้าชี้มือขวาไปทางพื้น ขณะที่เขาพูด โครงกระดูกที่เปยเปยเพิ่งทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เริ่มประกอบขึ้นมาใหม่ด้วยความเร็วที่น่าตกใจ เปลวไฟที่ริบหรี่ในดวงตาของพวกเขาค่อยๆกลายเป็นสีเทา พวกเขาไม่โจมตีเปยเปยอีกต่อไป พวกเขาหันกลับมาและพุ่งเข้าหาเพื่อนของพวกเขาแทน หัวอยู่เห้าพึมพำคาถาบางอย่าง ภายใต้ลมหายใจของเขาในครู่ต่อมา และเขาก็โบกมือขวาของเขา ในขณะที่เส้นเลี้ยวสีเทาพุ่งขึ้นเหนือท้องฟ้า และฟาดฟันโครงกระดูกสิบสองตัวแรกที่เป็นผู้นำการจู่โจม โครงกระดูกเหล่านี้สั่นสะท้านอย่างแรง ก่อนที่ไฟแห่งจิตวิญญาณในดวงตาจะพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ไฟแห่งจิตวิญญาณของพวกมันเริ่มกลับคืนสู่เบ้าหลอมในชั่วพริบตา และโครงกระดูกเหล่านี้ก็หันกลับมาและพุ่งเข้าหาเพื่อนของพวกเขา เจ้าควบคุมพวกมันได้หรือน้องชาย เป่ยเป่ยถามด้วยความประหลาดใจ หัวอยู่เห้ากระตุกและพูดว่า ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของโครงกระดูกนี้เทียบได้กับมนุษย์ทั่วไป และข้าสามารถควบคุมพวกมันได้ โดยไม่ต้องใช้คาถาใดๆ ถ้าข้าสามารถไปถึงจุดสูงสุดของเวทมนต์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ข้าได้ ข้าจะกลายเป็นเผด็จการของโลกนี้อย่างแท้จริง แม้กระทั่งตอนนี้ สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีวันตายเหล่านี้ไม่สามารถทำร้ายข้าได้ เพราะสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์ของข้ามอบให้ข้า พวกเจ้าเข้าใจไหมว่าทำไมข้าถึงปลอดภัย แม้ว่าข้าจะแฝงตัวลึกเข้าไปในโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าข้าตกอยู่ในอันตราย ข้าสามารถซ่อนตัวในที่นี้ได้ ไม่ว่าคนเหล่านั้นจากโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะแข็งแกร่งเพียงใด พวกเขาไม่สามารถเข้ามาในโลกลึกลับที่อาจารย์ของข้าสร้างขึ้นเพื่อมาจัดการข้าได้ แม้แต่พรหมยุทธ์ระดับสูงสุดมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดหลงเสี่ยวเหยา ก็ไม่สามารถทำได้ เป่ยเป่ยก้มศีรษะลงอย่างเฉียบขาดแล้วกล่าวว่าข้าเชื่อใจเจ้าน้องชายแม้ว่าข้าจะยังไม่ปรารถนาให้เจ้าเสี่ยงแต่เวทมนต์คาถาของเจ้าช่างลึกลับและทรงพลังอย่างแท้จริง แต่เจ้าต้องจำไว้ว่าวิญญาจารย์ชั่วร้ายมีชื่อเสียงที่โหดร้ายที่สุดในโลกของเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจักรวรรดิสามจักรวรรดิของทวีปโต้หลัวความจริงก็คือเวทมนต์ของเจ้าไม่ได้มีความแตกต่างจากวิญญาจารย์ชั่วร้ายในโลกของเรามากนัก เราไม่คิดว่าเจ้าเป็นวิญญาจารย์ที่ชั่วร้ายแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะไม่คิดนี่อาจจะรวมถึงสถาบันการศึกษาของเราด้วย หัวอยู่ห้าวพยักหน้าและพูดว่าข้ารู้ว่าท่านหมายถึงอะไรพี่ใหญ่ไม่ต้องกังวลเว้นแต่ว่าข้าอยู่ในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและความตายของข้า หัวอยู่เห้าจะมีเพียงวิญญาณยุทธคู่เท่านั้นถังอูเป็นจอมเวทไม่ใช่ข้า เป่ยเป่ยหัวเราะและกล่าวว่าเจ้าฉลาดมากดีตราบเท่าที่เจ้าเข้าใจ หัวอยู่เห้าถอนหายใจเบาๆและพูดว่า ทั้งสำนักถังและโรงเรียนซือไหลเคอร์ไม่สามารถยอมรับวิญญาจารย์ชั่วร้ายได้ หวังตงเอ๋อไม่ได้ส่งเสียงข้างพวกเขา หวาอยู่เห้าหันไปหาเธอและพูดว่าตงเอ๋อหวังตงเอ๋อขัดจังหวะเขาไม่ต้องพูดอะไรแล้วข้าเข้าใจสิ่งที่เจ้าหมายถึงข้ามีเพียงหนึ่งคำขอถ้าเจ้าต้องการทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตรายเจ้าต้องพาข้าไปกับเจ้าข้าสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องการ ข้าจะไปทุกที่ที่เจ้าอยู่เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ